สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลู่หลิน Studio วันนี้จะมานำเสนอนิยายสั้นจบในตอนเรื่อง หวนคืนรัก ถ้าพร้อมแล้ว เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ภายในบ้านหลังหนึ่ง พี่น้องฝาแฝดที่หน้าตาคล้ายกันนัก แต่นิสัยนั้นต่างกันราวกับฟ้ากับเหว โดยแฝดพี่นั้นเธอมีชื่อว่ามนปรียา หรือใครๆ ต่างก็เรียกเธอว่ามุก สาวน้อยหน้าหวาน ทั้งน่ารักและขยัน เธอทั้งทำงานและเรียนหนังสือไปด้วย แตกต่างจากแฝดน้องของเธอที่มีชื่อว่ามนพัชชา หรือเมจิ ที่วันๆนั้นเอาแต่เสริมสวย หนังสือหนังหาไม่เคยคิดที่จะสนใจ นิสัยใจคอช่างแตกต่างกับพี่สาวโดยสิ้นเชิง แต่แม่ของพวกเธอนั้นก็ดูจะรักและใส่ใจมนพัชชามากกว่ามนปรียาด้วยซ้ำ จนบางครั้งเธอก็แอบไปร้องไห้คนเดียวบ่อยๆ โอ๊ย แม่คะ เมื่อไหร่พี่มุกจะกลับมาเนี่ย เมย์หิวข้าวจะตายอยู่แล้วนะคะ ใจเย็นๆสิจ๊ะลูกเมจิ เดี๋ยวพี่มุกก็กลับมาแล้ว อดทนหน่อยนะลูก ไม่นานนัก ฝีเท้าที่คุ้นเคยก็ย่างก้าวเข้ามาในบ้าน เธอมาในชุดยูนิฟอร์มพนักงานเหมือนทุกครั้ง เนื่องจากทางมหาวิทยาลัยหยุดราชการเป็นเวลาสามวัน เธอจึงได้เข้างานตอนเช้าและเลิกงานในตอนเย็น นี่พี่มุก มัวยืนทำอะไรอยู่ เห็นไหมว่าเมย์กับแม่หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย รีบไปทำกับข้าวเร็วๆเข้าสิ นั่นน่ะสิยีมุก แม่กับน้องหิวจะแย่อยู่แล้ว กลับมาก็ช้า แถมยังยืนอืดอาดยืดยาดอยู่นั่นแหละ รีบไปเร็วสิ ค่ะค่ะค่ะ งั้นน้องเมย์กับแม่รอก่อนนะคะ เดี๋ยวมุกรีบไปทำให้เดี๋ยวนี้แหละค่ะ มนปรียารีบกุลีกุจอไปทำตามคำสั่งของมารดาในทันที แม้เธอจะเหนื่อยจากการทำงานมากแค่ไหน แต่หน้าที่ภายในบ้านเธอก็ไม่สามารถละทิ้งได้เช่นกัน จนทุกๆสิ่งมันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของเธอไปเสียแล้ว ณ คฤหาสน์หรูย่านใจกลางเมืองแห่งหนึ่ง ชายหนุ่มที่เดินวกไปวนมาในห้องนอน มือหนาที่ถือกำไลข้อมือสีชมพูสวยสดงดงาม เขานั้นมีชื่อว่ากิตติวัฒน์ หรือเจ้าพ่อกิตที่ใครๆต่างก็เรียกเขาด้วยความคุ้นชิน เธอจะเป็นยังไงบ้างนะ นางฟ้าของฉัน เธอไปอยู่ที่ไหนกัน ย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้ว เขานั้นโดนพวกวัยรุ่นกลุ่มกลุ่มหนึ่งดักกลางทาง หวังจะทำร้ายและชิงทรัพย์ไป แต่เขาก็ได้เธอคนนี้เข้ามาช่วย เธอนั้นตะโกนอย่างสุดเสียง พร้อมกับขู่พวกมันไปชุดใหญ่ว่าจะแจ้งตำรวจ ทำให้พวกมันวิ่งหนีกันอย่างไม่คิดชีวิต นี่ นายเป็นอะไรหรือเปล่า ปลอดภัยดีใช่ไหม ใช่ ฉันปลอดภัยดี ขอบใจเธอมากเลยนะ เธอชื่อ เอ่อ ฉันต้องไปแล้วล่ะ เดี๋ยวแม่กับน้องฉันจะรอนาน ฉันไปแล้วนะ หญิงสาววิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ทำให้กำไลข้อมือของเธอนั้นหลุดออกจากแรงสะบัดมือ เขานั้นก้มเก็บมันขึ้นมา แล้วพยายามมองหาเธออีกครั้งแต่ก็ไม่พบ เธอคือรักแรกของเขาเลยก็ว่าได้ เขานั้นยังคงเชื่อว่าสักวันจะได้พบเธออีก เมื่อมีโอกาสเขาก็ไม่รีรอที่จะออกตามหาเธอทุกที่ หากแต่ก็ยังไร้วี่แววของเธอ ฉันเชื่อว่าสักวัน ฉันจะได้พบกับเธออีกนะ ฉันสัญญาว่าครั้งนี้ ฉันจะเป็นคนปกป้องและดูแลเธอเองนะ นางฟ้าของฉัน เขานั้นดึงกำไลข้อมือเส้นเดิมขึ้นมานาบอก ใบหน้าปรากฏรอยยิ้มบางๆอย่างให้กำลังใจตัวเอง ภายในร้านกาแฟแห่งหนึ่ง กลิ่นเมล็ดกาแฟที่อบอวลไปทั่วทั้งร้าน ชวนให้ต้องได้ลิ้มลองไปตามๆกัน มุกจ๊ะ พี่วานเอากาแฟแก้วนี้ไปเสิร์ฟลูกค้าโต๊ะห้าทีนะ ได้ค่ะพี่เบน หญิงสาวตอบรับคำขอของพนักงานรุ่นพี่ ก่อนจะหยิบแก้วกาแฟดังกล่าวแล้วนำไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าในทันที กาแฟได้แล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ ถ้าต้องการรับอะไรเพิ่มเรียกดิฉันได้เลยนะคะ หญิงสาวส่งยิ้มหวานให้กับลูกค้า ร่างบางกำลังจะหมุนตัวกลับไปที่เคาน์เตอร์เพื่อไปชงกาแฟของลูกค้าคนต่อไป แต่จู่ๆศีรษะของเธอก็ชนเข้ากับอะไรบางอย่างที่ยืนร่างสูงใหญ่โตบริเวณเบื้องหน้าของเธอ โอ๊ย เอ่อ ขอโทษด้วยค่ะคุณลูกค้า ขอโทษจริงๆค่ะ ไม่เป็นไรครับ เมื่อสายตาของทั้งคู่ได้สบตากัน นั่นทำให้ทั้งมนปริยาและกิตติวัฒน์ต่างตกตะลึงในความงามของกันและกัน แต่ในความงามนั้นก็แฝงไปด้วยความรู้สึกคุ้นเคยบางอย่างที่ไม่สามารถบอกออกมาเป็นคำพูดได้ เอ่อ ฉันขอตัวนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษอีกครั้งด้วยค่ะ ชายหนุ่มมองตามแผ่นหลังงามจนเธอไปแทรกตัวเข้าไปในเคาน์เตอร์ ทำให้เขาละสายตากลับมาแล้วเดินไปนั่งที่โต๊ะว่างในทันที กาแฟได้แล้วค่ะคุณกิต มีอะไรเรียกใช้เบญได้เลยนะคะ ขอบคุณครับ ระหว่างที่เขายกดื่มกาแฟนั้น สายตาคมไม่ละไปจากร่างบอบบางของเธอเลย ราวกับกำลังไตร่ตรองความคิดภายในใจเพื่อหาคำตอบ เธอคนนี้น่าคุ้นๆนะ เหมือนกับคนที่เคยช่วยเราเมื่อสองปีก่อนเลย คงไม่ใช่หรอกมั้ง แต่จะเอาอะไรมาบอกว่าไม่ใช่ล่ะ เฮ้ย แล้วสรุปเธอคนนี้ใช่คนที่เรากำลังตามหาอยู่หรือเปล่าวะ กิต ชายหนุ่มเอ่ยบริภาษในใจด้วยคำถามหลายอย่างที่ยังคงค้าง เขายังคงค้างคาใจกับเธอคนนี้ เวลาล่วงเลยมาจนถึงเวลาปิดร้าน บ่งบอกถึงเวลาสองทุ่มกว่าๆ ชายหนุ่มรีบเช็คบิลและเดินออกไปในทันที มุก เดี๋ยวมุกไปเก็บโต๊ะนะ ส่วนพี่จะไปเคลียร์หลังร้านก่อน ถ้าเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะจ๊ะ ค่ะพี่เบญ หญิงสาวกุลีกุจอเดินไปที่โต๊ะก่อนจะเช็ดถูทำความสะอาดอย่างทุกวัน แต่สายตางามดันไปสะดุดเข้ากับกำไลข้อมือสีชมพูสวย ซึ่งเธอดูรู้สึกคุ้นเคยกับมันเหลือเกิน แต่จู่ๆเธอคิดอะไรบางอย่างออก เอ๊ะ นี่มันกำไลของเราที่หายไปเมื่อสองปีก่อนนี่ แล้วทำไมถึงมาอยู่กับผู้ชายคนเมื่อกี้ได้ล่ะ ไม่ได้ละ แบบนี้ต้องถามให้รู้เรื่อง หญิงสาวคว้ากำไลวงนั้นก่อนจะรีบหันซ้ายแลขวา แล้วเมื่อเห็นว่าเขาคนนั้นยังไปได้ไม่ไกลนัก เธอจึงเร่งฝีเท้าเพื่อตามให้ทันเขา นี่คุณ หยุดก่อน เอ้าเธอ มีอะไรหรือเปล่า กำไลวงนี้ไปอยู่กับคุณได้ยังไง หญิงสาวเอ่ยเสียงแข็งก่อนจะหยิบกำไลที่เธอถือติดมือมาด้วยชูขึ้นให้เขาได้เห็น นี่เธอ เอาของฉันคืนมานะ ของคุณที่ไหนกัน นี่มันของฉันนะ มันหายไปเมื่อสองปีที่แล้ว ฉันตามหามันแทบแย่ เพราะกำไลวงนี้เป็นกำไลที่พ่อซื้อให้ฉัน แล้วมันไปอยู่กับคุณได้ยังไงกันคะ นี่เธอพูดบ้าอะไร นี่มันเป็นของสำคัญของฉันนะ เอาคืนมา คุณมีอะไรมายืนยันว่านี่คือของของคุณคะ คุณไปได้มันมาจากที่ไหน ผู้มีพระคุณของฉันเป็นคนทำตกไว้ เธอคนนั้นเป็นคนช่วยฉันจากคนร้ายเมื่อสองปีก่อน หญิงสาวทำหน้าสงสัยเล็กน้อย เพราะเมื่อสองปีก่อนเธอก็เคยช่วยชีวิตผู้ชายคนหนึ่งจากคนร้าย และหลังจากนั้นกำไลข้อมือของเธอก็หายไปอย่างปริศนา เธอพยายามจะประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมด ก่อนที่ดวงตาจะเบิกกว้างขึ้น นี่ หรือว่าคุณคือ คนที่ฉันช่วยเอาไว้เมื่อสองปีก่อน คุณคือผู้ชายคนนั้น เธอพูดเหลวไหลอะไรของเธอ เธอคิดจะมาแทนที่คนคนนั้น ต้องการอะไรกันแน่ ฉันไม่ได้จะแทนที่ใคร แต่นั่นคือฉันเองต่างหากเล่า แล้วเธอแน่ใจได้ยังไง วันนั้นฉันจะพาแม่กับน้องไปเที่ยว แต่ระหว่างทางฉันเห็นคุณกำลังจะโดนทำร้าย ก็เลยเข้ามาช่วย ฉันจำได้ว่าวันนั้นฉันถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกด้วย ไว้ฉันจะเอาหลักฐานไปให้คุณดูก็แล้วกันนะคะ เอางั้นก็ได้ เพราะฉันจำเสื้อผ้าหน้าผมในวันนั้นของคนคนนั้นได้ ถ้าเธอจะเอามาให้ฉันดู ก็ติดต่อมาแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะให้คนไปรับ ชายหนุ่มพูดพร้อมกับยื่นนามบัตรของเขาให้เธอไปหนึ่งใบ ขอบคุณค่ะ หญิงสาวรับนามบัตรนั้นไว้ ก่อนทำท่าจะเดินจากไป เดี๋ยวก่อน มีอะไรอีกหรอคะ นี่ก็มืดมากแล้ว เธอเป็นผู้หญิง กลับคนเดียวมันอันตราย เดี๋ยวฉันไปส่ง เอ่อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันกลับเองได้ ฉันบอกให้มาก็มาสิ เผื่อวันไหนจะเอารูปมา ฉันจะได้มารับเธอที่บ้านถูก ก็ได้ค่ะ รบกวนด้วยนะคะ ฉันลืมถามเธอไปเลย ฉันชื่อกิจ แล้วเธอล่ะ ชื่ออะไร อ๋อ ฉันชื่อมุกค่ะ ฉันว่าตอนนี้เรารีบไปกันดีกว่านะคะ ทั้งคู่เดินขึ้นรถก่อนจะเริ่มขับเคลื่อนออกไปโดยชายหนุ่ม หญิงสาวบอกทางเขาตลอดทุกเส้นทาง แล้วในที่สุดรถคันหรูก็ขับมาจอดบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่ง น้องสาวของเธออย่างมนพัชชายืนเท้าสะเอวรอเธออยู่ที่หน้าบ้านด้วยความหงุดหงิด แต่เมื่อเห็นรถคันหรูมาจอดอยู่หน้าบ้าน เธอก็ถึงกับเบิกตากว้างด้วยความประทับใจ โห รถใครวะเนี่ย หรูหราหมาเห่าเลยอะ สงสัยต้องรวยมากแน่ๆเลย แต่เมื่อสายตาของหญิงสาวเหลือบไปเห็นพี่สาวของเธอลงมาจากรถพร้อมกับผู้ชายคนหนึ่ง รูปร่างหน้าตาถือได้ว่าหล่อราวกับเทพบุตรเลยทีเดียว มนพัชชาที่เห็นอย่างนั้นถึงกับทำตาขวางใส่พี่สาวอย่างมนปรียาด้วยความอิจฉา พี่มุก โมทำอะไรอยู่เนี่ย กลับก็ช้า แม่กับแม่หิวข้าวจะแย่แล้วเนี่ย แม่ก็ดูไม่ค่อยสบายด้วย รีบไปดูแม่สิ แม่เป็นอะไรมากหรือเปล่า ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปดูแม่ก่อนนะ ขอตัวก่อนนะคะ คุณกิต หญิงสาวกุลีกุจอวิ่งเข้าบ้านเพื่อไปดูอาการของมารดาในทันที และตอนนี้ก็คงจะเหลือเพียงแค่มนพัชชากับกิตติวัฒน์เท่านั้นที่ยังคงยืนอยู่ที่เดิม แต่เมื่อเธอเข้าบ้านไปเรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มจึงหันหลังเตรียมที่จะขึ้นรถและเดินทางกลับคฤหาสน์ของตน แต่กลับถูกมือเรียวของใครบางคนคว้าเอาไว้เสียก่อน เดี๋ยวสิคะสุดหล่อ จะรีบไปไหนล่ะคะ เรายังไม่ทันได้คุยอะไรกันเลยนะคะ ผมไม่มีอะไรจะต้องคุยกับคุณ ปล่อยผมได้แล้ว ผมจะกลับบ้าน เดี๋ยวก่อนสิคะ อย่าใจร้ายกับเมย์นักเลยนะ ไหนๆก็ได้เจอเทพบุตรสุดหล่ออย่างคุณแล้ว เราไปเที่ยวผับด้วยกันไหมคะ หรือว่าจะเป็นบ้านคุณก็ได้ค่ะ นะคะ ผมเป็นเพื่อนเล่นคุณเหรอ ถ้ายังไม่ปล่อย ผมจะเรียกให้ลูกน้องมาจัดการกับคุณ เอาไหม ใจร้ายจังเลยอ่ะ คิดจะทำร้ายผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันได้ลงคอเชียวเหรอคะ ถ้างั้นเมย์ไปก็ได้ค่ะ มนพัชชาเดินกลับเข้าบ้านอย่างมีแง่งอน และเมื่อประตูบ้านถูกปิดลง เสียงรถของชายหนุ่มก็ค่อยๆขับเคลื่อนห่างไปไกล ยัยมุก คอยดูนะ ผู้ชายคนนี้จะต้องเป็นของฉันให้ได้ ฉันไม่มีวันให้แกได้ดีไปกว่าฉันหรอก ไอ้พี่บ้า มนพัชชากร่นด่าพี่สาวของเธอภายในใจด้วยความริษยา มือทั้งสองกำกันแน่น ก่อนที่เธอจะเดินต่อไปด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว ในเช้าวันต่อมา มนปริยาที่อยู่ในชุดเสื้อยืดกางเกงยีนส์ขายาว ใบหน้าที่เอาแต่หันซ้ายแลขวา ราวกับว่ากำลังมองหาใครอยู่ พี่มุก แม่เรียกนะพี่ เข้าไปหาแม่สิ เอ้าเหรอ ขอบใจมากนะเม เดี๋ยวพี่ไปหาแม่ก่อน ในระหว่างที่เธอเข้าไปหาแม่ รถคันหรูก็มาจอดอยู่บริเวณหน้าบ้านของเธอ นั่นมันทำให้มนพัชชายิ้มอย่างดีอกดีใจ ประตูรถถูกเปิดออกโดยคนด้านใน ชายฉกรรจ์ราวๆ สามถึงสี่ คนที่เดินลงมา ทุกคนต่างจ้องมองมาที่มนพัชชา ทำให้หญิงสาวทำตัวแทบจะไม่ถูก ขอโทษครับ ไม่ทราบว่าบ้านหลังนี้มีคนชื่อคุณมุกหรือเปล่าครับ อ๋อ ฉันนี่แหละค่ะ ชื่อมุก พวกคุณมีอะไรกับดิฉันหรือเปล่าคะ คุณกิติวัฒน์ให้พวกเรามารับครับ เชิญคุณขึ้นรถด้วยครับ กิติวัฒน์ สุดหล่อคนเมื่อวานแน่เลย ดีเหมือนกัน วันนี้แหละ ฉันจะต้องรวบหัวรวบหางคุณให้ได้ มนพัชชาคิดแผนการชั่วร้ายในใจ ก่อนจะหันมาแสร้งยิ้มให้ลูกน้องของเขา แล้วเดินขึ้นรถมา ไม่นานนัก รถก็มาจอดภายในคฤหาสน์สุดหรู ที่ทำเอาเธอถึงกับตาค้าง เมื่อร่างบางก้าวลงจากรถ ก็เดินตามบอดี้การ์ดเข้ามาในบ้านทันที นี่เธอมาทำไม แล้วใครใช้ให้ไปพาตัวผู้หญิงคนนี้มา ก็นายสั่งให้พาตัวคุณมุกมาไม่ใช่หรอครับ ผมก็ถามเธอแล้ว เธอบอกว่าเธอชื่อมุก ผมก็เลยพาตัวมาไงครับ นี่เธอกล้าโกหกลูกน้องฉันเชียวหรอ เมจิ กลับไปพาตัวมุกมาให้ฉัน รวมถึงแม่ของเธอด้วย จะได้มาลากลูกสาวไร้ยางอายของเขากลับไปด้วย ครับนาย ผมขอตัวครับ เดี๋ยวสิคะ จะไปพาตัวยีมุกมาอีกทำไม ก็ในเมื่อเมย์อยู่นี่แล้วไงคะ มนพัชชาค่อยๆย่างก้าวเดินเข้ามาหาชายหนุ่ม มือเรียวทั้งสองโอบรอบแขนแกร่งของเขาเอาไว้ ก่อนจะทำท่าทางออดอ้อนอย่างไม่รู้สึกอาย เมย์เนี่ยเด็ดกว่ายีมุกตั้งเยอะนะคะ ยายนั่นน่ะมันจืดชืดจะตาย ดูจากการแต่งตัวด้วยแล้ว หมายังไม่ชายตามองเลยค่ะ แล้วคุณจะไปสนใจมันทำไมคะ ถ้าได้ลิ้มลองเมย์แล้วเนี่ย คุณจะลืมผู้หญิงทุกคนไปเลยล่ะค่ะ ไปทดลองกันเลยไหมคะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ นี่เธอบ้าหรือเปล่า เข้ามาก็มาให้ท่าผู้ชายแบบนี้ ผู้หญิงดีๆที่ไหนเขาทำกัน แล้วฉันจะบอกอะไรเธอให้นะ ต่อให้โลกใบนี้มีเธอเพียงแค่คนเดียว ฉันยังไม่อยากจะชายตามองเลยด้วยซ้ำ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย คุณเป็นสุภาพบุรุษหรือเปล่า ถึงได้มายืนด่าผู้หญิงฉอดๆแบบนี้เนี่ย พอได้แล้วเมจิ นี่แกจะทำอะไรของแก แกหลอกพี่ว่าแม่เรียก แกทำแบบนี้ทำไมกันน่ะ พี่ไม่เข้าใจ พี่มุก แม่ เมจิลูก มาหาแม่นะลูก มันเกิดอะไรขึ้น บอกแม่สิลูก แม่คะ มนพัชชาโผล่เข้ากอดผู้เป็นแม่อย่างต้องการคนปลอบใจ ก็เมจับได้นะสิคะ ว่าพี่มุกอ่ะ มันให้ท่าผู้ชาย เมื่อวานผู้ชายคนนี้ก็มาส่ง ไม่รู้ว่าไปกันมากี่โรงแรมแล้วนะคะเนี่ย เมย์ก็แค่หวังดี เลยอยากจะมาเตือนเฉยๆอะค่ะ เมจิ แกพูดบ้าอะไร พี่ไม่ได้ไปทำอะไรอย่างนั้นซะหน่อย หุบปากไปเลยนะ นางมุก แม่ไม่เคยสั่งเคยสอนให้แกมาทำตัวไร้ศักดิ์ศรีแบบนี้นะ อ๋อ หรือว่าเงินที่หามาได้ มันไม่พอยาไส้ เลยไปทำงานเอาตัวเข้าแลกอีกหรือไง นางลูกไม่รักดี ไร้ยางอายที่สุด ผมว่าคำพูดนี้ ควรเก็บไว้ใช้กับลูกสาวคนเล็กของคุณป้านะครับ เพราะแค่ลูกสาวป้าคนนี้มาถึงที่คฤหาสน์ของผม ก็ให้ท่าผมไม่หยุด แถมยังจะพาผมเข้าห้องอีก แบบนี้ควรจะอบรมให้ถูกคนนะครับ ว่าใครกันแน่ที่ไร้ยางอาย มนพัชชากรี๊ดออกมาอย่างสุดเสียง ก่อนจะเดินกระทืบเท้าเสียงดังตึงตังออกไปจากบ้านด้วยความเสียหน้า เมจิลูก รอแม่ด้วยสิลูก ผู้เป็นแม่วิ่งตามลูกสาวออกไปอย่างไม่หันมาสนใจลูกสาวอีกคน มนปริยาหรือมุกที่เห็นดังนั้นถึงกับน้ำตาคลอเบ้าด้วยความเสียใจ เพราะไม่คิดเลยว่าคนเป็นแม่จะลำเอียงกับเธอได้ถึงเพียงนี้ มุก มุก นี่เธอได้ยินที่ฉันเรียกไหม คะ เอ่อ ได้ยินแล้วค่ะ หญิงสาวปาดน้ำตาอย่างลวกๆ ก่อนจะรีบหยิบภาพถ่ายที่เป็นสาเหตุให้เธอต้องมาที่นี่ ก่อนจะหยิบยื่นไปให้เขาได้ดู ชายหนุ่มชะงักงันไปด้วยความตกใจ ไม่คิดว่าเขาจะได้เจอหน้านางฟ้าคนนั้นของเขาแล้ว คนที่เขาเฝ้ารอมานานแสนนาน คนที่เขาคิดถึงทุกวันทุกคืน ใบหน้าคมคลี่ยิ้มออกมาอย่างดีใจ เธอ นี่เธอคือคนคนนั้นจริงๆด้วย มุก ฉันดีใจที่สุดเลย ชายหนุ่มโผเข้ากอดเธอแน่นด้วยความรู้สึกที่ดีใจอย่างบอกไม่ถูก นั่นมันทำให้หญิงสาวตกใจตาเบิกขว้าง แต่ด้วยความรู้สึกภายในใจ ทำให้มือเรียวของเธอนั้นกอดเขากลับ เธอรู้สึกใจเต้นไม่เป็นจังหวะตั้งแต่ที่ได้สบตาเขาที่ร้านกาแฟแล้ว แต่งงานกับฉันนะ มุก จะบ้าเหรอคะ เราเพิ่งเจอกันเองนะ ไม่รีบร้อนไปหน่อยเหรอคะ เพิ่งเจออะไรกัน เราก็เจอกันเมื่อสองปีก่อนแล้วไงครับ นั่นมันมีเหตุบังเอิญตั้งหากเล่า คุณนี่มันเจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะคะ นะครับมุก ผมรอคุณมาตั้งนาน วันนี้ผมได้เจอนางฟ้าของผมแล้ว เพราะฉะนั้น แต่งงานกับผมนะครับ ลูกน้องของเขานับสิบคนต่างยืนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันอย่างมีความสุข เนื่องจากเจ้าพ่อกิจไม่เคยแสดงพฤติกรรมแบบนี้กับใครมาก่อน นิสัยเขามีแต่ความเย็นชาและนิ่งเฉย จนเมื่อสาวน้อยคนนี้ได้กลับมา รอยยิ้มของเขาก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง เวลาผ่านไปหนึ่งปีเต็ม เด็กชายตัวน้อยที่น่ารักวิ่งเล่นอย่างซุกซนบนชายหาด โดยมีเหล่าลูกน้องของเขาคอยวิ่งเล่นไล่จับกันอย่างสนุกสนาน ทีม อย่าวิ่งเร็วนักสิลูก เดี๋ยวก็ล้มหรอก ไม่ต้องห่วงหรอกมุก ลูกอยู่ในสายตาของเราตลอด แถมยังมีลูกน้องของผมประกบดูแลไม่ห่าง อย่ากังวลไปเลยนะครับ เด็กกำลังโต ก็ซนแบบนี้แหละครับ ก็มุกเป็นห่วงลูกนี่คะ ฉันว่าเราต้องหาเพื่อนมาวิ่งเล่นกับทีมแล้วล่ะ ลูกชายเราจะได้ไม่เหงาไงครับ บ้าน่ะพี่กิต มุกไม่คุยด้วยแล้ว มุกนั่งดูลูกดีกว่า ใบหน้าเรียวแดงซ่านด้วยความเขินอาย ก่อนที่ทั้งเธอและเขาจะหันไปดูลูกน้อยที่กำลังวิ่งเล่นกันอย่างมีความสุข จบไปแล้วนะคะ กับนิยายสั้นจบในตอนเรื่อง หวนคืนรัก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลู่หลิน Studio ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ